นะครับ เรื่องของผลประกอบการชีวิตทั้งห้า โอเคไหมครับ คือวันนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม โอเคปะเราจะทำงาน ทำงานอะไรก็ตาม จะทำกี่งานก็แล้วแต่ เราจะหาเงินวิธีไหนก็ตาม นะครับ จะเป็น call center จะอ๋อไม่ใช่ไม่มีไม่มี <laughs> นะครับ เป็นไง เป็นมิตรนะครับ เราทุกคนเป็นมิตรหมดนะ มิจฉาชีพไม่ใช่นะครับ โอเคไหม เราจะทำงานอะไรก็ตามเนี่ย ไอ้เงินที่เราหาได้มันจะมีอยู่ไม่กี่แบบแหละนะ ประมาณนี้นะครับ แบบที่หนึ่งนะก็คือ เป็นแบบคนที่มีรายได้ทางเดียว แต่เป็นทางเดียวที่เป็น active income อ่า นี่คือกลุ่มคนส่วนใหญ่ไหม ก็คือทำงานงานเดียว นะครับ แล้วก็งานนั้นเป็น active income ด้วย นี่คือคนส่วนใหญ่เนาะ แล้วคนรอบตัวเราส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ไหม ถูกไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าวันนี้ตัวเราเนี่ยอยู่ในช่องนี้ หรือเป็นลักษณะนี้เนี่ย ตอนมีงานทำเนี่ย ตอนทุกอย่างปกติ มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ มันจะมีปัญหาตอนอะไร ตอนเราป่วย <laughs> ถูกปะ ตอนเราทำงานไม่ได้ โอเคปะ พอเราทำงานไม่ได้ปุ๊บ เป็นไงครับ หรือป่วยขึ้นมาเนี่ย รายได้จะลดลงทันที แต่รายจ่ายจะเพิ่ม เพราะมีค่ารักษาพยาบาลด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะบอกพวกเราว่าวันนี้เนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตเราก็ไม่ได้เดือดร้อนนะ ชีวิตเราก็โอเคนะ มันโอเคเพราะมันเป็นอย่างนี้ไง คุณเข้าใจปะ มันโอเคเพราะคุณยังไม่ป่วยไง คุณยังไม่ได้ ยังไม่เคยนอนโรงพยาบาลสามเดือนไง <laughs> หรือว่ามันโอเคเพราะชีวิตยังไม่เจอวิกฤต แต่ตอนที่มันเจอวิกฤตมันจะไม่โอเคไง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรา สร้างความพร้อมให้ชีวิตอะ มันต้องสร้างตอนที่มันยังโอเคครับ จริงไหม เหมือนเราขุดบ่อน้ำอะ เราขุดบ่อน้ำตอนไหนครับ ตอนเราหิวน้ำจะตายแล้ว หรือว่าตอนที่เรายังแข็งแรงครับ ตอนแข็งแรงนะ ถูกไม่ถูกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สองคือ เริ่มขยันขึ้น เริ่มมีรายได้มากกว่าหนึ่งทาง เช่น กลางวันทำงานประจำ ตอนเย็นไปขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัด ตอนกลางวันทำงานประจำ ตอนเย็นสอนพิเศษอะไรเงี้ยเป็นต้นนะ เริ่มเริ่มทำหลายอย่าง มีรายได้ทั้งที่บริษัทด้วย มีรับจ็อบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไปขับแก๊ปขับอะไรก็ว่าว่าไป โอเคไหมครับ แบบนี้ดีไหม ดีไหม ดี ก็มีรายได้หลายทางไง แต่ทุกทางเป็น active income โอเคไหม แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าเกิด accident แล้วป่วยขึ้นมาเนี่ย รายได้ทุกทางเนี่ย เนื่องจากมันเป็น active มันก็จะ drop ลงมาหมดทุกทาง จริงไม่จริง ถูกไหม คุณจะทำงานบริษัท แล้วตอนเย็นคุณจะไปขายของเนี่ย ถ้าคุณนอนโรงพยาบาลเนี่ย คุณก็ทำไม่ได้ทั้งสองอย่าง จริงไม่จริง นั้นผมถึงบอกว่า ไหนๆเราต้องทำเพิ่มอยู่แล้วอะ หลังเลิกงาน เราก็ทำงานที่มันเป็น passive income ดีกว่าไหม เพราะมันใช้เวลาเท่ากัน ถูกไหมฮะ สมมุติเราตั้งใจ เอ้ย โอเค เราจะมีรายได้มากกว่าหลัง หลังงานประจำสามชั่วโมงทุกวันเนี่ย เราจะทำอาชีพเสริม ไหนๆก็จะต้องทำอยู่แล้ว เอาสามชั่วโมงนั้นเป็น passive ดีกว่าไหม เพราะถ้าเป็น active เนี่ย นะครับ ป่วยขึ้นมาปุ๊บ รายได้ active จะหายหมด แต่รายจ่ายก็จะเพิ่ม จริงไม่จริง นี่คือแบบที่สองครับ แบบที่สามครับ ดีขึ้นมาหน่อย เริ่มมี passive income เริ่ม get idea แล้วว่าเออฉันเหนื่อยอย่างนี้ตลอดไปไม่ได้นะ มันแก่ขึ้นเรื่อยๆนะอายุมากขึ้นเรื่อยๆแรงมันน้อยลงนะนะถูกไหมยิ่งแรงอ่ะยิ่งอายุมากขึ้นแรงยิ่งน้อย และรายจ่ายยิ่งมาก <laughs> โอเคป่ะก็เริ่มมองหา passive ครับอ่ะมีใครในห้องเนี้ยเริ่มมี passive income แล้วบ้างทางช่องทางไหนก็ได้ยกมือนิดนึงได้ไหมมีไหมมีไหมทางช่องทางไหนก็ได้คุณมีบ้านเช่าไหมมีที่ดินให้เช่า อ่า มีหุ้นปันผลโอเค passive income ก็มีหลายประเภทโอเคป่ะคำถามคือเราต้องมาดูว่าแล้ว passive income ที่ที่เราได้จริงๆตอนเนี้ยเราได้เท่าไหร่ต่อเดือนนึกออกป่ะเพราะอะไรครับ เพราะแบบที่สามเนี่ยคือเริ่มมี passive income แต่ passive income ที่ได้เนี่ยมันยังอยู่ในสัดส่วนที่น้อยอยู่ เมื่อเทียบกับรายจ่าย get ปะเมื่อเทียบกับรายได้หลักมันไอ้ passive ได้แบบมันยังมันยังน้อยอยู่พอมันน้อยอยู่นี่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าวันดีคืนดีเกิดแจ็คพอตขึ้นมาทำงานไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยและ active มันหายหมดเนี่ย passive ที่ได้แต่ได้น้อยเนี่ย มันก็แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรได้อะนึกออกปะเพราะรายจ่ายมันเยอะกว่านึกภาพออกไหมครับ สมมติคุณมีรายจ่ายเดือนละแสนอ่าคุณมีครอบครัวดูแลลูกเนี่ยแล้วคุณมี passive income เดือนละสามหมื่นเนี่ยไม่พอนะฮะ <laughs> ไม่พอนะพอป่วยขึ้นมาปุ๊บแจ็คพอตทันทีเลยถูกปะอันนี้อันที่สามมีใครมีคำถามไหมอาร์ตอาร์ตเอ้ยอาร์ตไข่ไข่อาร์ตโอเคฮะมีคำถามไม่มีนะพี่หนุ่มโอเคไหมครับพี่เคลียร์นะครับเดียพี่แนนนะครับโอเคครับ นี่คือแบบที่สามแบบที่สี่ครับ แบบที่สี่ดีขึ้นมาอีก ก็คือเริ่มมี passive income เป็นรายได้หลักละอันนี้คือดีเยี่ยมละมี passive income มากกว่ารายได้ active ปัจจุบัน มี passive income มากกว่ารายจ่ายปัจจุบัน เช่น สมมติคุณทำงานประจำคุณเงินเดือนเจ็ดหมื่นบาท แล้วคุณมี passive income เดือนละแสน คุณก็มีรายได้แสนเจ็ดเนาะแต่แสนมากมากกว่า active แล้วก็ที่สำคัญคือแสนมากกว่ารายจ่ายไอ้อย่างเงี้ยดีละเพราะอะไรครับ เพราะเกิดวิกฤตขึ้นมา active หายเนี่ยแต่ passive ที่มากพอเนี่ยมันก็จะทำให้เราผ่านวิกฤตไปได้โอเคไหมครับ passive ที่มากพอต่อให้มีรายจ่ายเพิ่มแต่ถ้า passive มันมากพอจริงๆชีวิตก็ปลอดภัย ซึ่งสำหรับผมนะผมพูดตามตรงผมเชื่อใน ผมเชื่อว่าชีวิตที่มันมันมั่นคงอ่ะคือชีวิตที่คือชีวิตที่มี passive เยอะมันไม่ได้แปลว่าเงินก้อนนั้นเนี่ยจะทำให้ลูกได้เรียนอินเตอร์เราเข้าใจเรื่องนี้ไหมมันก็ได้แค่ก้อนเดียวอ่ะแต่ไอ้ไอ้ส่งไอ้สิ่งที่ส่งให้ให้ลูกได้เรียนอินเตอร์ได้คือ passive ที่ได้เดือนละสองสามแสนทุกเดือนนี่แหละที่ส่งให้อะเราเข้าใจเรื่องนี้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นคงที่แท้จริงคือการที่เรามีเงินเข้ามาทุกเดือนโดยเราไม่ต้องทำงานเดือนละหลายแสนนี่แหละนี่คือความมั่นคงที่แท้จริง โอเคไหมครับ นี่คือความปลอดภัยที่แท้จริง เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือแบบที่สี่เนาะแบบที่ห้า แบบที่ห้าก็คือ financial freedom ก็คือมี passive income แบบเยอะไปเลย โอเคไหมครับเยอะไปเลย เนาะเยอะชนิดที่แบบทุกอย่างดูเล็กน้อยไปหมดถูกไหมครับ จะทำอะไรก็ไม่ต้องคิดเรื่องเงินอีกตลอดชีวิต เวลาเราเป็นเป็นสัก diamond นะครับผมเล่า feeling ให้ฟัง เวลาคุณเป็น diamond ความรู้สึกเนี่ยมันจะเหมือนทุกอย่างสูญหายไปตัวหนึ่งเข้าใจเรื่องนี้ ความรู้สึกเหมือนสูญหายไปตัวหนึ่งเวลาคุณกินข้าวมื้อละ ห้าร้อยบาทมันเหมือนคุณกินข้าวมื้อละห้าสิบความรู้สึกมันประมาณนั้นเวลาคุณเป็น diamond สูญหายไปตัวหนึ่งแต่ถ้าคุณเป็น crown crown ambassador ความรู้สึกมันจะเหมือนสูญหายไปสองตัว <laughs> อ่าดีไหมถ้าสูญหายไปสองตัวดีไหมโคตรดี บิน business class จ่ายหลักเท่าไหร่หลักพัน <laughs> โอเคไหมหลักร้อยหลักหลักพันอะไรเงี้ยสูญหายไปสองตัว โอเคไหมนี่คือแบบที่ห้างั้นถ้าเราเลือกได้อยากได้แบบไหนครับ ทั้งห้าแบบอพิมพ์ตอบกลับมาหน่อยนะครับ อ่าแบบที่ห้า